ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ถ้าปลูกอ้อย 3 ต้นนะคะ ในแหล่งกำเนิดแสง 3 ชนิดนะคะ ได้แก่สีม่วง สีแดง สีเขียวนะคะ เป็นต้นอ้อย ต้น A ต้น B ต้น C ตามลำดับ เขาถามว่าถ้าสมมุติว่า ผ่านไป 3 เดือนนะคะ เรียงลำดับต้นอ้อยทั้ง 3 ต้นนะคะ ตามระดับน้ำตาลที่สกัดได้จากมากไปน้อยจะได้เป็นอย่างไรนะคะ ข้อนี้สอดคล้องกับปฏิกิริยาอะไรเอ่ย น้องๆจำได้ไหมโฟโตซินเทซิสนะคะ จะเป็นปฏิกิริยาโฟโตซินเทซิสที่เป็นการนำพลังงานจากแสงนะคะ บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเปลี่ยนเป็นสารชีวโมเลกุล ซึ่งสารชีวโมเลกุลตัวแรกที่สังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยานี้นั่นก็คือกลูโคสนั่นเองนะคะ ซึ่งกลูโคสเจ้ากลูโคสเนี่ยแหละค่ะ คือข้อนี้เลยที่เขาถามนะคะว่าน้ำตาลที่สกัดได้จากมากไปน้อยเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ้อยอาจจะไม่ได้มีเพียงกลูโคสตัวเดียวนะ อาจจะมีน้ำตาลหลายตัวนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพืชก็จะผลิตเป็นสารชีวโมเลกุลที่ปะปนกันไปไม่ได้มีเป็น purified biomolecules เพียงอย่างเดียวนะคะ อ่ะมาพิจารณากันว่าในสภาวะแสงสีม่วง สีแดง สีเขียวนะ อันไหนที่จะทำให้เกิดโฟโตซินเทซิสได้ดีที่สุด อาจารย์แนะนำให้น้องๆถามตัวเอง ข้อนี้ว่าเราเห็นพืชมักจะเป็นสีอะไรคำตอบคือถ้าน้องๆบอกว่าเป็นสีเขียวแปลว่าอะไรเอ่ย เวลาแสงนะคะ แสงขาวที่ตกกระทบวัตถุใดก็ตาม วัตถุนั้นไม่ดูดกลืนคลื่นแสงสีใดนะคะแสงสีนั้นจะสะท้อนเข้าตาเรา การที่แสงสีเขียวแสดงว่าพืชชอบไหม พืชเขาไม่เอาแสงสีเขียวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพืชไม่เอาแสงสีเขียวแล้วน้องๆไปเอาแสงสีเขียวให้พืช น้องๆว่าพืชมันจะทำการเกิดโฟโตซินเทซิสไหมคะ ก็ไม่เกิดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแสงสีเขียวเนี่ยนะคะในอ้อย C เนี่ยนะคะก็ควรที่จะเกิดโฟโตซินเทซิสได้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยพาน้องๆมาตัด choice ก่อนเลย ตัดตัวเลือกก่อนเลยค่ะ แสงสีเขียวนะคะ จะทำให้เกิดโฟโตซินเทซิสได้น้อยที่สุดน้องๆ ตัดได้กี่ choice 2 choice ทันทีเลยนะคะ นั่นก็คือ choice 3และ choice 4นั่นเองนะคะ มาดู choice 1กับ choice 2กันต่อไปนะคะ A B หรือ B A ล่ะ คราวนี้ต้องเล่าให้น้องๆฟังเพิ่มเติมต้องใช้ความรู้ ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมล่ะ บางส่วนอาจจะไปแตะในระดับอุดมศึกษาด้วยเนาะ พืชนะคะส่วนมากนะคะ โดยเฉพาะพืชที่มีคลอโรฟิล A แล้วก็คลอโรฟิล B นะคะ จะมีความสามารถในการดูดกลืนและดึงเอาพลังงานคลื่นแสงนะคะ ในช่วงที่เป็นแสงสีม่วงเข้าไปเกิดกระบวนการโฟโตซินเทซิสได้ยอดเยี่ยมมากนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นงานวิจัยที่ใช้หลอด LED นะคะ แล้วก็ผสมแสงสีนะคะออกมา ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือน เป็นซุ้มหรือว่าเป็นห้องนะคะที่เปิดแสงออกสีม่วงๆโทนม่วงๆหน่อยนะคะแต่อาจจะเป็นม่วงโทนมาครามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะเขาวิจัยมาแล้วค่ะว่าพืชเนี่ยชอบดูดกลืนพลังงานคลื่นแสงณบริเวณช่วงคลื่นความยาวคลื่นตรงนั้นที่ให้แสงสีนั้นกับเรานั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจากข้อมูลที่อาจารย์เล่าให้น้องๆฟังเพิ่มเติมไปเนาะและสอดคล้องกับงานวิจัยที่อาจารย์เคยเห็นมาด้วยข้อนี้ก็เลยตอบ choice ข้อ1นะคะก็คือ A ในแสงสีม่วงนะคะจะมากกว่า B แล้วก็ C ตามลำดับนะคะโดยใช้เทคนิคการตัดตัวเลือกเอา3กับ 4 ออกไปก่อนเลยนะคะโอเคค่ะ